มาพับผ้าซอยกันจ้ะ พับผ้าซอยกันเด้อพี่น้องเลย อืม ได้มาแล้วก็มาพับผ้า อันนี้เสื้อแขนยาวสาวน้อยดอก อันนี้ขาดแล้วได้เนี่ย บ่ได้หยิบให้เพิ่นเด้ เพิ่นเสียดายแฮง อันนี้ก็ผ้าดีๆอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ทิ่มนั่นล่ะ ขาดนี่เด้ มิกกี้เมาส์เพิ่นว่าเพิ่นแพงหลาย สิหยิบให้เพิ่นอยู่ เพิ่นใส่แล้วเพิ่นว่าโอ้นอนสบายแท้แม่เย็น ใส่ตัวอื่นแล้วมัน มันนั่นบ่เย็นนะพี่น้อง อันนี้มันเป็นผ้าลื่นเนาะ อืม ผ้าลื่นๆก็สิพับ ธรรมดาล่ะพี่น้อง โอ้มาละฝน พระเจ้าเอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ย่านให้พ่อใหญ่ไปฮับสาวน้อยอยู่จ้า สุดอันนี้ก็ใส่สบายพี่น้องสุดเด็ด อ้วนคนอ้วนเนาะใส่คือเพิ่นบ่ได้เลย สาวเดือนน้ำหนักขึ้น ใส่กางเกงยีนบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อืมก็พับไปอย่างสั้นล่ะพับไว้สักก่อน พับพอได้มีหมองเก็บ ผ้าจังหน่อยเนาะพี่น้อง พับจากเล็กจากหน่อยนะอาชีพแม่บ้านของเราเหมือนเดิมทุกประการ คันสิไปใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคือข้าเจ้าก็บ่ได้ต้องใส่กางเกงวอร์ม บ่วอร์มก็เป็นผ้ายืดอันนี้เนาะคนมีน้ำหนัก น้ำหนักหลาย คนมีน้ำหนักว่าซั่น <laughs> คนมีน้ำหนัก คนน้ำหนักหลาย เออคนอ้วนก็บอกง่ายๆ อ้วนอ้วนนั่นแหละ หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่าสูงสุดแล้ว สูงร้อยกว่า ปะตันเบิดแล้ว อ่า อันนี้สุดภาระเพิ่นเนาะจ้าก็สิพับไว้สักก่อนพี่น้อง พับแล้วก็คันสิฮอดมือก็สิเอามาละ เอามารีดเทื่อนึงหั่นล่ะเสื้อมันยับเอาซักเนาะจ้ะอืม พับไว้สักก่อน อ่า เอามารีดให้เพิ่นดอก นะคะอันนี้ก็สิแยกต่างหาก สุดนี่สุดแต่ยังน้อยๆบ่ทิ่มตั้งแต่น้อยๆอีหลีสาวเดือนซื้อให้ลูกสาวเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่บ่ทิ่มเฮ็ดจั่งใดก็บ่ทิ่ม เพิ่นแพงหลายเด้นี่ ลายดอกไม้อะตั้งแต่ สามสี่ขวบ สุดนี่เด้ ตอนนี้เพิ่นก็แปดปีแล้วพี่น้องอีหลี เพิ่นมาหาสาวเดือนเกาะสมุยใหม่ๆ ตอนนั้นน่ะน้อยๆยังเรียน ยังเรียนอนุบาล เข้าอนุบาลอยู่สกลนครอยู่กับแม่ อนุบาลหนึ่ง บัดนี้มาต่อพี่อนุบาลสอง อนุบาลสามอยู่พี่เด้ อยู่ลำอันอยู่อันสมุยพี่เด้พี่น้อง แล้วมาเข้าปหนึ่งอยู่พี่ ปสองอยู่พี่ มาเกือบสี่ปีนี่ละเอ้า บอกง่ายๆก็ได้เนาะเออ เสื้อตัวนี้ ชุดตัวนี้นะ ตั้งแต่เพิ่นอายุสี่ปีนี่นะ ตั้งแต่สาวเดือนอยู่กับแฟนเก่าเนาะ ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยพุ่น อืม ชุดตัวนี้ บ่ทิ่มเลย เอามานำจนได้ ใส่มามือมาพร้อม ใส่มาหาแม่ชุดแดงอันนี้ ใส่มาหาแม่มืออันเพิ่นมาพอดี อันนี้บ่ทันได้แห้งปานใด หมาดๆจักหน่อย หมาดจักหน่อยก็สิพาดไว้นี่เพราะพัดลมพ่อใหญ่เราสแตนบายอยู่นี่เนาะจ้ะ อืม เพิ่นใส่มาชุดนี้เลยได้พี่น้องมาหาแม่ ซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่ทิ่มใส่คือเก่าเนาะพี่น้อง แพงของเพิ่นเด้ เสื้อผ้าน่ะแพงเพิ่นแพง สิพาดปานใดก็บ่ทิ่มชุดเพิ่นหั้น เสื้อพ่อใหญ่ เสื้อ เล่นพูลแล้ว เพิ่นมักมักดอกเสื้อดำๆนี่สีดำนี่เลาใส่ดีดี มันเป็นเนื้อผ้าดีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พับพอเป็นพิธีพอได้เอาเข้าตู้ไว้ เวลานั้นเอาออกมาใส่คือเก่าคือเดิม เหมือนเดิมทุกประการ เพราะว่าตู้เฮามันจำกัด ตู้จำกัดพี่น้องตู้น้อย พับผ้าพับแพรของเราเหมือนเดิมทุกประการ อันนี้ก็สุดเด็ดสุดหยัง โอ้ยหอมน้ำยาเด้ โอ้ยหอมเว้ย งวดนี้ใส่น้ำยาหอม สุเทื่อจักไปทางใดบ่หอมเลยน้ำยา <laughs> อีหลีพี่น้องจักเป็นหยัง นี่สุดนี้ เดือนสิบสอง ที่ลงกระทงเดียวได้ มี หวานใจ มีบ้าน กระทงเท่า ล่องไปกับสายน้ำ เสื้อนี่คือกันเด้ เพิ่นมาอยู่นำสาวเดือนปีแรกๆเลย ซื้อชุดนอนให้ เก่าแล้วก็บ่ทิ่มพี่น้องสี่ปีแล้วนี่แต่ ชุดนอนอันเสื้อชุดนอนเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เก่าปานใดก็บ่ทิ่มพี่น้องเอ้ยซักใส่คือเก่า ตัวน้อยกว่าคน คนใหญ่กว่าเสื้อ <laughs> ใหญ่ไว เด็กน้อยรุ่นนี่ สมัยนี้แฮ่งกินนมแฮ่งใหญ่ไวกว่าเก่า เทิงกันไว้ก่อนเดี๋ยวสาวเดือนสิไปแยกต่างหาก นะคะนี่ก็กางเกง ลายหั่นล่ะ ต้องใส่แบบนี้ ซื้อแบบนี้มาใส่สบายพี่น้องดูนี่ นะตัวละร้อย ตัวละหนึ่งร้อยบาทซับไปน้ำเลยก็ได้ พอเวลาเอาไปใส่ตู้แล้วมันสาวเดือนก็สิแยกของผู้ใหญ่ต่างหากของสาวนุ้ยต่างหาก ของสาวเดือนต่างหากไปกองบ่ได้กองรวมกันเนาะจ้ะ ใส่ตู้ก็ได้ มันก็สิมีอันนั่นแน่บ่ค่อยเป็นระเบียบปานใดแน่นั่นละ น้องเอ้ยตาม นี่เฮา มันบ่คือใส่ไม้แขวน ถ้าใส่ไม้แขวนเนี่ยโอเคอยู่ นะคะเอาวันนี้สาวเดือนที่ได้ลาพี่และน้องไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็ได้ ฝนสิตกมาแล้ว นะคะสวัสดีจ้าพี่น้อง